ของสุดาฟาร์มนี่ดกมากเลยข้าวผมผ่านไปทุกวันเห็นดกจริงๆเลยขอขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ
ผมใช้มูลวัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักนะครับทำเป็นปุ๋ยรองนะครับใช้กล้วยในสวนนะครับเป็นวัสดุในการหมัก แล้วก็ใช้แหนแดงนะครับในสวนเรานะครับเป็นมาหมักนะครับ แล้วข้าวสวยในรอบสามสิบปีนะครับ ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มนะครับพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูนะครับปัญหาที่เราใช้ข้าว อายุน้อยนะครับคือข้าวพันธุ์เบา นะครับมาใช้กับนาปี มีปัญหาแน่นอนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นข้าวของสุดาฟาร์มนะครับ ที่ใช้มะลิพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ทำนาปี นะครับแต่ดอกออกรวงก่อนเพื่อนเลยนะครับ ระยะนี้เร็วมากนะครับ สองสาม วันนี้อุ้มท้องวันนี้แตก ดอกออกรวง เห็นได้ชัดเลยนะครับพี่น้องดูได้นะครับ แล้วก็ปัญหาตามมานะครับ หนึ่งนก นะครับเป็นเป้าหมายของนกแหละครับพี่น้อง อันที่สองก็น้ำนะครับ น้ำนี่ก็ลด ช้าหน่อยนะครับพี่น้อง การเก็บเกี่ยวก็จะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ นี่แหละครับถึงแม้ว่าผลผลิตจะดก รวงจะใหญ่ก้านจะยาว นะครับแต่ปัญหาก็ตามมา แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นบทเรียนนะครับ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับพี่น้อง เพราะว่าที่ผมลงกขหนึ่งศูนย์ห้านั้นก็เนื่องจากว่าเป็นข้าวที่ ให้ผลผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ ระยะเวลาก็เร็ว นะครับบังเอิญปีนี้นะครับ พายุ มาช่วงปลายปลายฤดูฝนแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูทั่วเลยนะครับ นี่น้ำยังอยู่เลยนะครับพี่น้อง พี่น้องดูได้นะครับข้าวเราดกมาก เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้าวชาวบ้านนะครับ นี่แหละครับข้าวชาวบ้านก็กระปริดกระปรอยมาอย่างนี้แหละครับไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็แตกดอกออกรวงพร้อมกัน นี่แหละครับพี่น้องดูรวงได้นะครับ รวงใหญ่มากแล้วก็ยาวอวบ แต่กอก็ใหญ่ด้วยนะครับ นี่แหละครับที่ผมลง มะลิปอกอขอหนึ่งศูนย์ห้าเพื่ออยากรู้ว่า เอามาทำนาปีได้หรือไม่นะครับ ก็เลยเอามาลองดูนะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่เราลงมะลิพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้า ก็พี่น้องดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ ก็ใช้ได้นะครับ ข้าวพันธุ์เบา ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับว่ามะลิพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้าเอามาใช้ทำกับนาปีเป็นแบบไหนนะครับผมก็ได้นำเสนอปัญหาให้พี่น้องได้ทราบแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องนกเรื่องข้าว แตกดอกออกรวงก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็น้ำ นะครับอันนี้คือปัญหานะครับแต่ในส่วนของสุดาฟาร์มนั้น ตอนนี้เอาน้ำออกเต็มที่เลยนะครับพี่น้อง ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ